มีพวกตะไคร่น้ำขึ้นแสดงว่า สารเคมี มากเกินไปนะครับ สารเคมียังละลายนำไปใช้ได้ไม่มากนะครับ ก็ เราก็มี โปรตีนอะมิโน RD 2551เป็นตัวที่ทำให้สารเคมีค่อยๆละลายให้
เอ๊ะใครทำหักวะ
ลำไยนำไปใช้ได้
โง่กิ่งมันหักเลย
นะครับ ส่วน ลำต้นนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่า เซลล์ใหม่ของลำต้นนะครับ จะ หลังจากฉีด RD 2551ไปแล้วเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาก็จะเกิดขึ้นมาแทนพวกตะไคร่น้ำแล้วก็
เปลือก ขนาดรอย
ราดำต่างๆเนี่ย
ขวดขนาดนี้มันไม่แตก
ก็จะหลุดลอกไป
ปกติ
ยัง
นิดเดียวแตกแล้ว
ส่งผลให้ ใบต่างๆสะอาดขึ้นลูกก็สะอาดขึ้นแล้วก็โตเร็วนะครับ
ทานได้ไหม
เคสนี้ก็ ทดสอบภายใน 15 วันนะครับ ก่อนเก็บนะครับ ที่โป่งน้ำร้อนนะครับ
ลองฉีดดูนะแล้วมันจะ
ลำไยนะครับ
อ๋อๆใช่ๆ
ที่ โป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับสวนของท่าน
พลตำรวจตรีพยุงตรงสวัสดิ์
พยุง พยุงตรง
ครับ
ค่ะ
ท่านก็ มีอาชีพ ไม่ใช่อาชีพเกษตร
เป็น บำนาญ
บำนาญแล้วก็มาทำเกษตร
ชาวสวนบำนาญ <laughs>
เอามาเป็นเกษตรละตอนนี้มันเป็นเกษตรละเต็มตัวนะครับแล้วก็ทาง
คุณนาย
คุณนายนี่ชื่อ
ชื่อคุณนายขวัญพาขวัญ
คุณนายขวัญนะครับคุณนายขวัญก็ ทำลำไยมานานแล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้ผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม
ผลของ RD 2551 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในผลการใช้ที่ผ่านมา ได้ผลดีนะครับ
อืม
ก็เลย มาทดสอบที่นี่นะครับ
ค่ะ
เพื่อ มีปัญหาอะไรบ้างครับ ปัญหาที่พบ และอยากให้ ดีขึ้นในด้านใดบ้างครับ
ให้ลูกโตเสมอ
ครับ
เนื่องจากลำไยออกหลายรุ่น
ครับ
ก็อยากให้รุ่นแต่ละรุ่นไล่ทันกัน
ครับ
แล้วไงครับ
เข็ม
เพื่
10อ่ะ
อปัญหา เชื้อรา
ครับ
และแมลงรบกวน
ค่ะ
ครับ เพราะสิ่งเหล่านี้
ปัญหาอะไร
เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นได้ใช่ไหมครับ ลำไยที่มีขนาด เกินเหรียญ10เนี่ยใช่ไหมครับ จะลงตะกร้าได้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ของท่านนี่ประมาณไหนแล้วครับเนี่ย
เกือบเหรียญ10นะ
ลองวัดดูดิ เนาะ
ค่ะ
ครับ
ประมาณนะ
อันนี้ยังไม่ครบนะคะอีก15 วัน
อีก 15วัน
อีก จริงๆแล้วจะครบ7 เดือนเนี่ยคือวันที่ 25นะคะที่ว่าลำไยจะครบ7
ครับ
เดือน
ครับ
ค่ะแต่ว่าปกติตอนนี้ก็จะประมาณสักเดือนครึ่งหรือเดือนกับ20
ครับ
วันก็ลำไยก็จะตัดได้
ครับ
นะคะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่เราเกิดเนี่ยคือปัญหาเกี่ยวกับลูกเรายังไม่เสมอแล้วเข้ามากระทบหนาว
ครับ
พอมากระทบหนาวเนี่ย เขาหยุดการเจริญเติบโต
ครับ
คือเขาชะงักงัน
ครับ
ปัญหาของเราก็คือเราก็ต้องการเร่งลำไยที่ผลชะงักงันเนี่ยให้มัน ทำงาน
ครับ
นะคะให้มันทำงานทีนี้ปัญหา กับท่านผู้การก็ได้ปรึกษากันว่าท่านก็เรียนรู้มาจาก
ครับ ครับ
ลูกน้องท่านว่าดร.กรเนี่ย
ครับ
มีอะมิโน
ครับ
นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของดร.ที่สร้างสรรค์ที่จะเป็น ให้กับเกษตรกร
ครับ
ได้มีผลผลิต ที่ดีขึ้น
ครับ
คืออะมิโนเนี่ยจริงๆแล้วอะมิโนกับคนเนี่ยเราก็เปิดกับอะมิโนมากเลยนะคะพอเรา
ครับ
รู้สึกตื่นเต้น
ครับ
ว่ามีอะมิโนที่ใช้กับพืชแล้วก็ปลอดภัยมากขณะที่ฉีดสารแล้วก็ฉีดไปแล้วก็ไม่
ครับ
เป็นพิษนะฮะคือไม่ต้องครอบปากก็ยังได้เลยตรงนี้ก็
ครับ
รู้สึกตื่นเต้น
ค่ะ
และท่านก็มาเล่าให้ฟังว่าลูกน้องท่านน่ะแนะนำดร.กร
ครับ
เราก็เลยมีความมั่นใจว่าลูกน้องท่านซึ่งเคารพกันกับท่านมาก
ครับ
ก็ ยินดีที่จะเปิดรับนะคะเปิดรับสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นวิวัฒนาการ เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราสัมผัสได้แต่ต้องได้
ครับ
เราก็ ยินดีที่จะ ได้ใช้นะคะมั่นใจที่จะใช้เป็นคืออะมิโนเนี่ยเรามีความมั่นใจ
ครับ ครับ
ในมนุษย์อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ในพืชนี่เราก็มีความรู้สึกว่า มนุษย์ กับพืช
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ค่ะ
นะคะ
ครับ
แล้วคงเป็นบุญด้วยนะคะที่มารู้จักกับดร.กรค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
RD 2551เนี่ยก็อยากให้ ชาวสวนชาวเกษตรกรได้มั่นใจในตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
คือปลอดภัยแล้วก็ ผลิตผลดี
ครับ
เห็นได้ชัดค่ะว่า ที่ใช้แล้วเนี่ยก่อนใช้หรือว่าหลังใช้เนี่ย
ครับ
ก่อนใช้จะ ที่ใช้มาที่ไม่ได้ผลิตผลเท่าที่กับที่ใช้แล้ว ตอนนั้นยังไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ
ใช้แล้วนี่ก็ได้ผลผลิตขึ้นอีกเกือบเท่าตัว
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิตค่ะ
แต่ประสบการณ์ที่ตามมา
ค่ะ
เคยเข้ามาตามในสวนลำไยไหม
สวนลำไยยังไม่เคยเข้ามา
ไม่เคยเนาะ
ค่ะ
มีแต่ทุเรียน
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนจาก
จากได้ 70,000
กลายเป็น
กลายเป็น 800,000
แล้วก็จาก2 4
จาก 400,000 กลายเป็นล้าน
ล้านล้านสี่
ค่ะ
ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ทีนี้จะมาเพิ่มในลำไยละ
เพิ่ม ใช่ค่ะ ที่จะมา
เป็นการศึกษาใหม่
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับผมได้มาที่นี่อ่ะ
ค่ะ
หลายปีละ
อ๋อค่ะ
น่าจะ3-4 ปีละ
ค่ะ
ก็ได้รับผลที่ดีแต่ว่ายังไม่มีการบอกต่อเพราะว่าลำไยถูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
ของอะไรแพงก็ต้องฮือฮาต้องดิ้นรนแต่ลำไยราคาถูกเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่มีการพัฒนาคุณภาพเท่าไหร่แต่ตอนนี้ราคาดีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ราคาลำไยก็ไปได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
คือราคาลำไยอยู่ที่ผลผลิตของคน
ครับ
เกษตรกรที่ทำแล้ว
ครับ
ผลผลิตสวยงามอ่ะก็จะได้ราคา
ครับ ครับ
ค่ะอา
นะคะ แต่ถามว่าราคาลำไยตอนนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่ลำไยเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยลำไย
ครับ
ทุกแปลงเป็นลำไยหมด เพราะว่าผลผลิตอะค่ะราคา
ครับ
40-50 แล้วลงในจันทบุรีเนี่ยแค่ปลูกน้ำร้อนสอยดาวเนี่ยนะมี 200-300 ลงนะคะทั้งลงเล็กลงผลไม้เนี่ยลงเล็กลงใหญ่
ครับ
คนจีนกล้าลงทุนที่จะมาทำลงที่จันทร์เพราะมีความผลผลิตอะ
ครับ
ค่ะ
เยอะมากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้พลิกจากไอ้สวนสำปะหลังสวนอะไรเนี่ยค่ะเป็นลำไยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ลำไยอ่ะก็ตอนนี้ก็แซมด้วยทุเรียนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ระยะ3
ครับ
ปีหลังนี่ทุเรียนดังมากนะ
มาแรง
ค่ะ
คะก็
ครับ
แต่เราว่าลำไยเนี่ยไปได้เรื่อยๆลำไยที่ต้นเขาคงทนและแข็งแรง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความยั่งยืนคือเขาแข็งแรงมากกว่านะคะทุเรียนนะคะเพราะทุเรียนจะมีโรคมีอะไรเยอะแยะ
ทุเรียน ครับ
อืม
มากมายแต่ว่า
ครับ
อืม
ลำไยนี่เขาแข็งแรงแล้วก็ทำได้ตลอดไปเรื่อยๆเป็นบำนาญนะคะ
ค่ะ อืม อ
ครับ
เป็นบำนาญนะคะเราคิดว่าเราท่านเป็นข้าราชการบำนาญนี่เราก็เป็นคน
ืม
ขอมา
แก่ที่จะเป็นบำนาญนี่เราก็โอเค
อ๋อ
ค่ะ
พูดแล้วหยุดไม่ได้นะคะพูดแล้วหยุดไม่ได้นะคะดิฉันอย่าให้ดิฉันพูดแล้วดิฉันพูดได้หยุดไม่ได้
ไม่ ไม่ขนาดนั้นละมั้ง ไม่ ครับคือเนื้อของลำไยเนี่ยเขาก็ต้องมีเกรดส่งออกเนี่ย
ค่ะ
เนื้อชมพูเนื้อดำเนื้ออะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อไม่ค่ะเกรดส่งออกนี่เขาจะเป็นเบอร์นะคะ
อ่า
อ๋อ
เบอร์ไซส์นะคะเป็นไซส์เบอร์5 เบอร์4เบอร์3เบอร์2แล้วก็เบอร์จัมโบ้
เน้น เน้นไซส์นะ
ค่ะ
ค่ะเน้นไซส์ค่ะเน้นไซส์ค่ะ
อ่า
อืม
ก็
แต่ว่า
โอเค
ที่จันทบุรีเนี่ยก็คือพันธุ์อีดอนี่ก็คือพันธุ์พื้นเมืองเขาเลย
ครับครับ
อืม
ที่ส่งคือพันธุ์นี้เลยหวานกรอบร่อนค่ะ
อ๋อ พันธุ์อีดอ
อืม
ค่ะพันธุ์อีดอ
ของ ของที่นี่ก็มีชื่อเสียง
ค่ะค่ะนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ส่งออก
ค่ะค่ะ
รู้สึกจะเป็นจำนวนมากที่สุดในประเทศหรือเปล่า
ค่ะค่ะค่ะ
นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละครับที่ต้องการให้ ในช่วงอากาศหนาว มีการปรุงอาหาร
โอ้ป้านี่มันขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ต่อเนื่อง นะครับ
อืม
2-3 วันนี่ขึ้นเยอะเลย
มี อยากให้ตัวนี้มีอัตราการสังเคราะห์แสงต่อเนื่องนะครับคือถ้าอากาศหนาวเนี่ย
ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้วันนี้เราฉีดเนี่ยแล้วถ้าเราอะมิโนเราฉีดวันไหน
ฉีด
วันนี้แหละ
ครับ
คันซ้ายขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วมันฉีดตั้งแต่ถูกดอกได้ถูกลูกได้หมดเลยแต่ต้องทุก7วันทุก7วันแบบนี้
ไปเรื่อยๆ
ครับ อันนี้ฉีดเพื่อให้ขยายลูกโตเร็วผิวจะสวยแล้วก็ สะอาดแล้วก็ลูกเล็กลูกอะไรเงี้ย ขนาดเขาจะใหญ่ขึ้น
อืม
และใบก็จะเงางามขึ้น การสังเคราะห์แสงก็จะเหมือนกับ ไม่สั้น ปากใบก็จะ ปิดนานขึ้นทำให้ดูดอาหารดูดน้ำได้นานขึ้นหลังจากฉีด
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะมิโนของ Dr. Gon นะคะสามารถติดต่อดิฉันได้นะคะ 0988591156 คุณพาขวัญค่ะยินดีค่ะ
เยี่ยม
พันลิตรก็ครึ่งขวด
ค่ะ
2,000 ลิตรก็ขวดหนึ่งพอดี
ไอ วีเอ้ย เราใส่ไปกี่ถังแล้วเช้าฉีดไปกี่ถังแล้วลูก
38แล้วครับ
เหลือยังพื้นที่ต้องฉีดอีก2
เนี่ย 78 ครับ
ถังนะ2 หรือ 3 2ใช่ไหม
อืม
ก
ก็ซื้ออีก็ 2 ชุดเนี่ยเหรอ
ถ้าฉีด 3สายก็10ถังแล้วแม่
อืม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 
ไม่พออีก2ถังต้องซื้อ
มีพวกตะไคร่น้ำขึ้นแสดงว่า สารเคมี มากเกินไปนะครับ สารเคมียังละลายนำไปใช้ได้ไม่มากนะครับ เราก็มี โปรตีนอะมิโน RD 2551เป็นตัวที่ทำให้สารเคมีค่อยๆละลายให้
เอ๊ะใครทำหักวะ
ลำไยนำไปใช้ได้
โง่กิ่งมันหักเลย
นะครับ ส่วน ลำต้นนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่า เซลล์ใหม่ของลำต้นนะครับ จะ หลังจากฉีด RD 251ไปแล้วเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาก็จะเกิดขึ้นมาแทนพวกตะไคร่น้ำแล้วก็
ขนาดรอย
ราดำต่างๆเนี่ย
ขวดขนาดนี้มันไม่แตก
ก็จะหลุดลอกไป
ปกติ
ยัง
นิดเดียวแตกแล้ว
ส่งผลให้ ใบต่างๆสะอาด
ทานได้เนาะ
ได้
ขึ้นลูกก็สะอาดขึ้นแล้วก็โตเร็วนะครับ เคสนี้ก็ ทดสอบภายใน
ไม่หมอ
15 วันนะครับก่อนเก็บนะครับ ที่โป่งน้ำร้อนนะครับ
ได้ เดี๋ยว
ลองฉีดดูนะแล้วมันจะ